สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลี วันนี้จะพามาทำครีม สูตรดีและก็ง่าย ใช้ยังไง จะใช้จะพาทำครีมในส่วนของวาสลีนมาร์กหน้านะคะทำเป็นครีมก็ได้ หรือเราจะทำเป็นมาร์กหน้าก็ได้นะคะ ในในส่วนของสูตรนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลา เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ เพื่อนๆว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ นางเอกของเราคือวาสลีนนะคะ เราจะใช้ยังไงให้ขาวนะคะ นี่ก็คือเอามาจากเมืองไทยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกันแดดนะคะ ก็จะกันแดดได้ห้าสิบบวกบวกเลยนะคะ ตัวนี้ แต่ตัวนี้ไม่ใช่กันแดดนะคะ จะซื้อมาสองตัวค่ะ ตัวนี้เขาจะเป็นเหมือนเซรั่มนะคะ จะทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นภายในทันทีเลยนะคะ สี่คูณเลยนะคะ เขาบอกเซรั่มฟื้นฟูบำรุงผิว รอยหมองคล้ำและจุดด่างดำลดเลือน ทันทีที่ใช้ เขาบอกอย่างนี้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะ วันนี้เราจะพามาทำ จะเลือกเอาตัวนี้นะคะ หรือใครมีตัวไหนก็ได้นะคะสามารถเลือกเอาได้เลยนะคะ จะใช้ตัวไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเอาตัวนี้นะคะ อ่า เรามาผสมกันเลยค่ะเพื่อนๆ ในส่วนของวัสลีน เราก็จะใช้อยู่ที่ หนึ่งถึงสองช้อนชานะคะ นี่นะคะ จะใช้ไปก่อนที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่นะคะ วัสลีน ใช้ไปที่หนึ่งช้อนชานะคะ ใช้ตัวไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆมีเลยนะคะ ในส่วนของวัสลีน และตัวต่อไปก็คือ น้ำผึ้งค่ะ นี่นะคะ น้ำผึ้งเขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นต่อต้านแบคทีเรียนะคะ ทำให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะ ในส่วนของน้ำผึ้ง เราจะใช้อยู่ที่ครึ่งถึงหนึ่งช้อนชานะคะ กลัวลงเยอะค่ะ อยากจะใช้แค่ครึ่งช้อนชาค่ะ นี่นะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งเนาะ นี่ค่ะ ดูดิครึ่ง ครึ่งยังเป็นหนึ่งช้อนชา นี่นะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งครึ่งถึงหนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปคือน้ำมันอัลมอนด์ ใครไม่มีน้ำน้ำมันอัลมอนด์ก็ใช้ Baby Oil Johnson หรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ น้ำมันอัลมอนด์จะใช้อยู่ที่ ครึ่งช้อนชา นี่นะคะน้ำมันอัลมอนด์ครึ่งช้อนชาเขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นให้ผิวของเรากระจ่างใสและช่วยผิวให้ผิวของเรายืดหยุ่นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะในส่วนของ อ่าน้ำมันอัลมอนด์นะคะ แล้วก็ ผงขมิ้นนี่นะคะคือผงขมิ้นซื้อมาเป็นถุงก็เลยต้องมาใส่ขวดแบบนี้ไว้นะคะ ในส่วนของผงขมิ้นเราจะใช้นิดเดียวนะคะ นี่นะคะ ไม่ต้องใช้เยอะค่ะ ใช้แค่ปลายช้อนแค่นี้นะคะ ในส่วนของผงขมิ้นเนาะไม่ต้องใช้เยอะนะคะแค่นี้เขาก็เหลืองพอแล้วค่ะผงขมิ้นเนาะ ตัวต่อไปคือ น้ำมันเปลือกส้มที่เคยพาทำแล้วนะคะ เคยพาทำแล้วน้ำมันเปลือกส้มน้ำมันเปลือกมะนาวน้ำมันแครอทเคยพาทำแล้วนะคะใช้ประมาณนี้ค่ะ สามถึงสี่ หยดเนาะ เขาก็จะช่วยผิวของเราชุ่มชื้นในผิวของเรากระจ่างใสนะคะในส่วนของน้ำมันเปลือกส้มตัวนี้คือน้ำมันแครอทนะคะพาทำไปแล้วนะคะ นี่ค่ะประมาณสองหยดเนาะ หลังจากนั้นเราก็มาคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะเห็นไหมเพื่อนๆนี่เลยค่ะ ถ้าเราอยากให้ข้นกว่านี้เราก็เพิ่มวาสลีนลงไปได้อีกเลยนะคะ เขาเหลวเกินไปใช่ไหมคะ เราก็สามารถเพิ่มลงไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเพิ่มวาสลีนอีกหน่อยเนาะ นี่เลยนะคะวาสลีนหลอดใหญ่ไม่ต้องกลัว ใช้เป็นสองช้อนชาไปเลยเนาะวาสลีนเนาะ นี่เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เราเก็บใส่กระปุกไว้ใช้เลยนะคะ สูตรนี้เราจะใช้เป็นมาร์กหน้าหรือว่าใช้ทาก่อนนอนก็ได้นะคะถ้าใครจะเอาไปมาร์กหน้าให้มาร์กทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแล้วก็ไปล้างออกนะคะ ถ้าใครจะใช้ทาก่อนนอนให้ทาบางๆเพราะอะไรคะเพราะว่าเขามีขมิ้นกลัวจะจะเหลืองเนาะอืม นี่เลยนะคะ เขาก็จะออกมาประมาณคล้ายๆเจลเนาะนี่เลยค่ะ ใครจะใช้เป็นมาร์กก็ได้นะคะ มาร์กทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แล้วก็ไปล้างออกนะคะ แต่ถ้าใครจะทาก่อนนอนก็ทาได้เลยนะคะ แต่ว่าให้ทาบางๆนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาจะค่อนข้างเหลืองขมิ้นเนาะ ระวังหมอนอะไรเราจะเหลืองอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เลยแนะนำให้ทา ทำเป็นมาร์กนะคะ แต่ถ้าใครไม่กลัวเหลืองก็ทาไปเลยค่ะ ตอนกลางคืน เราก็เอาผ้าขนหนูเอาอะไรก็ได้สีเหลืองๆเนาะไปปูปูหมอนเราเนาะไม่ให้ไปลองหมอนไม่ให้เหลืองนะคะ นี่เลยค่ะ เราไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ค่ะขมิ้นถ้าเรากลัวเหลืองเนาะ นี่ค่ะเขาก็จะเหลืองออกมาประมาณนี้ค่ะ โอเคนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้เพื่อนๆไปทดลองทำใช้ดูนะคะ ใช้ยังไงวัสลิน แค่เราใช้แค่วันละหนึ่งครั้งอาทิตย์หนึ่งก็เราก็สามารถทำได้นะคะ อาทิตย์ละ ถ้าเราจะมาร์กนะคะ มาร์กได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยค่ะ หรือว่าแล้วแต่เพื่อนๆมีเวลาเลยนะคะ เพราะว่าบางคนก็ไม่มีบางไม่มีเวลาเนาะ บางคนก็มีเวลาก็แล้วแต่เรามีเวลาค่ะ เอาตามที่เราสะดวกเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ เออ จะได้ง่ายๆเนาะ แค่เราทาแค่ครั้งเดียวครั้งแรกตื่นขึ้นมาเราก็จะรู้สึกว่าผิวของเราจะขาวเลยนะคะ ในส่วนของวัสลีน อย่างที่บอกนะคะ ใครจะใช้ตัวไหนก็ได้นะคะ หนึ่งในสองตัวนี้เอาเลยค่ะ ใช้ตัวไหนก็ได้นะคะ ตัวนี้เขาก็บอกอยู่แล้วว่าแค่ใช้ก็รู้เลยว่าขาว เพราะว่าเขาเป็นเหมือนเซรั่มเนาะ ในส่วนของตัวนี้ ตัวนี้เขาก็จะมีกันแดดในตัว ห้าสิบ ห้าสิบ บวกๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ ซื้อมาจากบ้านเรานะคะ อ่า ครีมสองตัวนี้นะคะ ในโซนที่เมืองไทยซื้อได้เลยค่ะ ตามโลตัสตามเซเว่น แต่ส่วนตัวซื้อมาจากโลตัสนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ยังไงก็ไปทดลองทำใช้ดูนะคะเพื่อนๆ ใครอยากมีผิวที่สวยผิวที่ดีแบบธรรมชาตินะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ